มีข่าวด่วนมาแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์นะครับที่ พูดตรงๆเลยแล้วกันหลุดจองจากลูกค้านะครับ นั่นก็คือ สวัสดีครับ ผม Pap จาก Benz Talingchan นะครับ คลิปนี้มาแบบด่วนๆเร็วๆกันเลยนะครับ นั่นก็คือมีข่าวด่วนมาแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์นะครับที่ พูดตรงๆเลยแล้วกันหลุดจองจากลูกค้านะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz GLE 300d 4matic AMG Dynamic ทำไมต้องรีบมาบอกนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่สำคัญคือเป็นคันสุดท้ายที่เป็นราคาเดิมนะครับ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ ว่าปีนี้มีการปรับราคาขึ้นเป็น 5,290,000 บาท แต่ว่า GLE 300D สีขาวคันนี้นะครับยังเป็นราคา 5,190,000 บาท แล้วย้ำอีกครั้งครับว่าเป็นคันสุดท้ายคลิปนี้มาสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่า หมดจากคันนี้แล้วผมเชื่อว่า ไม่มีกำหนดนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนนะครับมีสนใจเองหรือว่ามีเพื่อนมีญาติพี่น้องนะครับญาติสนิทมิตรสหายอะไรก็ตามรีบบอกต่อกันเลยครับเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยจริงๆย้ำอีกครั้งนะครับราคาเดิมแล้วก็คันสุดท้ายสีขาวด้วยส่วนสเปคออปชั่นต่างๆลองไปหาย้อนดูรีวิวของคนอื่นนะครับวันนี้ผมแค่เอามาขายของเฉยๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ มาขายของ